สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับวันนี้ก็อยู่ผมโน่เกมเมอร์ทีวี วันนี้เราจะมาทำลายเมืองกันนะครับด้วยสิ่งต่างๆทั้งหมดนี่เลยครับเราจะทดลองไปทีละอย่างนะครับ อันดับแรก แป๊บนึงนะครับเลื่อนกลับมาที่เดิมก่อน เราจะใช้หลุมดำ หลุมดำในการทำลายเมือง ใช้หลายๆอันเลยจะดูดเมืองเข้าไปให้หมดเลย ประสิทธิภาพของหลุมดำก็จะทำให้เมืองพังทลาย หายไววอด ตอนนี้เมืองไปกองกันอยู่ที่หลุมดำอันแรกหมดเลยครับหลุมดำอันแรกกำลังเขมือบอยู่ รถก็ตกลงมาระเบิดด้วยคันสีเหลือง หลุมดำก็กินหมดละ ไปย้อนกลับ มาฉากนี้มั่งเราจะมาถล่มด้วยมิสไซล์ ก็ต้องใช้แบบนี้ แบบนี้ ก็แบบนี้ นี่ใช้แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เราก็จะถล่มเมืองไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เมืองก็ เละหมดละ ก็ไปฉากต่อไปกันเลย นี่คือระเบิดที่ร้ายแรงที่สุด เท่าที่พวกคุณจะเคยเห็นในเกมนี้ นั่นก็คือ มาแล้วแล้วก็ ทำเอาแหลกเลยครับ มันร้ายแรงมากเลยนะครับทำจนโทรศัพท์แหลกหมดเลย หมวดนี้เมืองมันเยอะเกินไปนะครับมันก็เลยแหลก ไปหมวดนี้กันดูแต่น้ำแห้งเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เช่นเดียวกัน น้ำข้างล่างเมื่อกี้หายไปหมดแล้ว เหลือแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ นี่มันคือระเบิดอะไรกันครับเนี่ย ไปเป็นดับต่อไปกันเลย มาฉากนี้กันมั่งนี่ก็คือลำแสงพิฆาต มันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับมนุษย์ต่างดาวปล่อยมาหรือเปล่า เรากดเราก็ถล่มไปเลยลาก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  อันนี้อาจจะไม่ค่อยแรงนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนหลายทีแล้วมันยังไม่ค่อยถล่ม ก็อันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ ไปดูอันดับต่อไปเลย นี่ก็คือฟ้าผ่า ฟ้าผ่าถล่มแรงกว่าลำแสงนั่นเองนะครับ ถล่มถล่มถล่มมันเข้าไป เขาออกไป ก็นี่คือประสิทธิภาพของฟ้าผ่าก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ไปเมืองอื่นกันต่อเลย ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ก็ลงมาแล้วก็ ตูม เอาอีกลำเอาอีกลำ ประสิทธิภาพของ ยู เอฟ โอ ก็เข้านี้แหละ ประสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็แผ่นดินไหว ทำให้เมืองเอ็นไปเอ็นมาแล้วก็ถล่ม แต่ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ แผ่นดินไหว ดับต่อไป เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ ทอร์นาโด พายุทอร์นาโดนะครับ พายุทอร์นาโด ไปดับต่อไปเลย ต่อไปก็คือภูเขาไฟ มันจะทำลายล้างได้สักกี่ครั้งกัน มาแล้วภูเขาไฟยิงอย่างกับยิงปืนเลยครับ ตูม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  ลูกนั้นช้ามากเลย รถทุกคันก็ตกน้ำเกลี้ยง ก็ไปดู ดับต่อไปเลย เลื่อนเลื่อนเลื่อน ไปสึนามินะครับสึนามิ สึนามิมาแล้ว แต่สะพานไม่เป็นไรเลยครับท่านผู้ชม โอ้สะพานถล่มแล้วดูตึกครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ดูอันดับต่อไปเลย อันดับต่อไปนั่นก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิดแล้วก็ ส่งเครื่องบินหลายๆลำ มาถล่มเมืองนี้ให้ราบเลย ราบเป็นหน้ากอง เครื่องบินหลายลำกำลังถล่ม เมือง ก็เท่านี้แหละครับ ไปดูอันดับต่อไปเลย ต่อไปก็ อุกกาบาต ตอนนี้อุกกาบาตพุ่งใส่โลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชาวเมืองก็ล้มตายกันเป็นจำนวนมาก อุกกาบาตก็ประมาณนี้แหละนะครับ ต่อไปเราไปดู ระเบิด ระเบิดกดกันมั่งเราก็จะติดให้ทั่วเสาเลย ก็ประมาณนี้ติดเยอะๆเยอะๆๆที่มันเป็นจุดแดงๆก็อยากจะรู้ก็กด มันก็จะทำลายเสา โค่น ก็เท่านี้เลยครับ ต่อไปก็ปลาหมึกยักษ์นะครับ มันก็เอาหนวดออกมาแล้วก็ สัตว์ประหลาดเอเลี่ยน อีกไม่กี่อย่างก็จะจบแล้วนะครับ ก็เฟสิต ก็ประมาณนี้แหละครับปลาหมึก ปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันดับต่อไปเป็นสิ่งมีชีวิต ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนยกเว้นในเกม นั่นมันก็คือ สัตว์ประหลาดเวลาพ่นไฟมาเป็นสามปากนะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับเราส่งมาอีกตัวเลย มาอีกตัวแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับไปดูอันดับต่อไปเลย หาก่อน ต่อไปก็คือ